และตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงบ้านเจ้าภาพใหญ่ของเราแล้วนะคะ Akwang ค่ะ ทักทายประชาชนหน่อย
ฮัลโหล
นี่ เป็นไงคะ
มึงเนี่ยมึงบอกเบาๆวันนี้
อันนี่ว่าเบาแล้ว เดี๋ยวเจอคนเบากว่านี้ ตัวจี๊ดเลย เจ๊เบนมาเร็วมาเร็ว นี่
ก็นิดนึงอะเนาะมาแบบว่ากระโทกโชคชัยแล้วแบบมาหาบ้านยันแม่เราก็ต้องใส่เอาตรงนี้คือชุดแบบว่าไม่ได้เตรียมนะเปิดมาเช้านี้คือ มาปุ๊บ ตัวแรกเลย อยู่ในตู้คือเจอเลยนะจ๊ะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
เป็น everyday look
แค่นั้น เป็นอย่างนี้เธอดิฉันหิวแล้วว่ะ
เห็นไหม นี่เป็นชุดอุ้ยเดี๋ยวทำไมกิ่งไม้เต็มหัวเลยเนี่ย กิ่งไม้มาจากไหนเนี่ย
จริงไหม อ้าวแหวกโพรงโพรงโพรงซ้ายขวาคือแบบว่ากว่าจะมาถึงณจุดเนี้ย
กูมึงดูแข่งเขายังติดพิมพ์เลย
เดินเข้ามาแล้วกูไม่สนใจเลย
อ๋อ ไม่ได้หิวข้าว
เออ อุ้ย
แม่งมาแม่งมา
แม่งมา
แม่งมา พวกไปดิเปิดประตูให้แม่งดิแล้วปิดด้วย ไม่คัดไม่คัดไปเลย
ไม่คัดไปเลย
นี่คุณแม่มาแล้ว คุณแม่ขา กองถ่ายภาพยนตร์ของเราครบ 5 คนแล้วนะคะ คุณแม่จะต้องอยู่นอกกองถ่ายของเราค่ะน่ะ
ทำไม
ทำไมล่ะ
เพราะว่า
ส่งคุณแม่หรอ
ไม่เพราะว่ามาตรการของ ทางภาครัฐเขาบอกว่าห้ามเกิน 5 คนค่ะ 1 2 3 4 5 อุ้ย
อ้าว ไม่เอาตรงตอนนี้คือไม่เห็นร่างคุณแม่แล้ว
มาค่ะมาค่ะ มาค่ะเร็ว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  อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
แม่เนาะหม้อใหญ่มาก
ไปได้ยังที่นี่
ไปได้อย่างที่นี่
จะบอกว่าวันนี้เจ้าภาพเขานี่ก็เป็น Akwang แล้วก็นี่
มึงดูนะหัว
ยานแม่ นี่คือยานแม่ ยานแม่วันนี้ แบบของต้อนรับเยอะมากไม่ว่าจะเป็น
ไก่สด
ไม่ใช่ ไก่ย่าง ไก่ย่างกระโทกโชคชัย
กระโทก
แล้วก็จะมีนี่อะไรนี่
ส้ม
อะไรคะเนี้ยไม่ค่อยคุ้นเลย
ตำบักฮุง
เขาเรียกว่าอะไร
ตำบักฮุงตำบักฮุง
นี่เดี๋ยวเราจะใส่คำบรรยายใต้ภาพ
ตำบักฮุง
ตำบักฮุงและก็นี่ก็จะเป็น
บักฮุงไข่เค็ม
อ๋อโอเคโอเคเนาะแล้วก็ยังจะมีเป็นในส่วนของข้าวเหนียว
อย่า ใช่
ที่ทานแล้วจะติดมือด้วย
ลองอ่ะลอง
เขาบอกว่าถ้าเราเป็นคนอีสานจริงจับข้าวเหนียวจะไม่ติดมือ
ไม่ติดจ้ะเพราะว่ามันไม่เหนียวมาก
แล้วเดี๋ยวแล้วทำไมจะต้องปั้นข้าวเหนียว
ปั้นอย่างนี้ต้องว่าเป็นแท่งนางบอก
อ๋อ
วิธีการกินที่
อุ้ยปั้นเหมือนอัน
ถูกต้อง
จริงๆเหรอ
นี้เลยอะ ซิวรึงยิส
เฮ้ย
รู้จักไหม ซิวรึงยิส
ไม่
เวอร์แล้วจะเอาจานมาทำไม
อ๋อ จานเอามาไว้เพื่อให้เราดูสะอาด
ให้ดูเต็ม
ให้ดูสะอาดเฉยๆ
ให้ดูเต็มดูใหญ่นะคะ
จริงๆเราใช้มือใช้ไม้
เออ มึง
กินแต่ยังหิว
หิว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  กินข้าวเหนียวแล้วเมาเหรอหมายถึงว่ามีเชื้ออยู่ข้างในพร้อม standby ที่จะปะทุ หรอ
ใช่
ใช่ไหม
มีด้วยเหรอข้าวเหนียวเมา
ไม่มี
นี่
มีข้าวเหนียวเมา
นะ
เท่นี้
ข้าวเหนียวหมัก
สาโทไง
แดงเหรอ
อุ้ยอยากแพ้งเลยอ่ะ
เท่
ทำไมล่ะ
เราจะได้กินข้าวเหนียวไงจะไม่ต้องกินเหล้า งงเกิดมาบนโลกแห่งนี้เพิ่งเคยเห็น เอาเนาะ ที่สุดตื่นมาผมมันก็เป็นอย่างนี้เลย
ใช่
โดยเฉพาะตรงเนี้ยเป็นเงาเงา เงาเงาขึ้นไปอ่ะที่ดอกเห็นปุ๊บเจ๊แป๊บหนึ่ง อะไรอ่ะอะไรมันคืออะไรอ่ะมันต้องทำด้วยอย่างนี้หรอเชื่อ ไล่ยุยหลมอุ่ม ไหนดูซิเนี่ยว่ากูใช้ชีวิตชนบทไม่ได้กูสู้ตายนะจ๊ะแต่ว่า
อ่ะอย่างแรกเลยอย่าถือร่มอ่ะถ้ายอม
อ่ะได้ กี่อาจจะเอากี่นาทีว่ามา เขาชอบท้าดีนักเราต้องจัดเต็มไปเลย
ใช่ มึงเอาออกก่อน
ธรรมดา เบสิก
ถูกไม่เอา ถามจริงรู้สึกยังไง
ลองต้องลองของแบบนี้ต้องลองเอง ไป
ได้เลย
เราไปหากล้วยด่างกันดีกว่า
ถูกไม่ไหวแล้วนะนิดเดียว
ไป
กล้วยด่างกล้วยด่างกล้วยด่างต้นนี้แหละ
ด่างไหม
ด่างนิดนึง
หาเลย
เขาดูยังไงอะมึง
ไม่รู้
เขาดูยังไงอะ
นั่นไงด่าง
กล้วยด่างมันเหมือน
นี่
ไหนนี่ นี่ด่าง
ไม่ใช่นะมันแห้ง ไม่ใช่
มะม่วงด่าง ใช่ไหม
ด่าง
มะ
ก่อนนั้นเนี่ยก็มีคนเล่นมุกนี้ไปแล้วนะ
หรอ ไม่ได้เด็
มีคนถือร่ม
จริงปะ
มาเล่นมุก เนี่ยแหละมะม่วงด่าง
มะม่วงด่าง
อุ้ยมา
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ ของกูไม่ใช่มะม่วงด่างธรรมดา อีโตไปไหน
ไปไหน
อีโต
จะเอาไปเพาะพันธุ์ต่อ
อะไรนะ
มาโฆษณาครีมกันแดดแต่ว่าอันกลางร่ม
โฆษณาลมด้วยแม่ก็ดูร่มสิร่มเป็นรู
ร่มรอเรือ
ร่มกระร่ม กระร่ม
ร่มเขมรเอิ้นว่าอะไร
ร่ม
ชัด
ชัด
อะไรนะสุ
ชัด
ชัด
ชัดคือ
กลางชัดกลางร่ม
ร่ม ร่ม
นี่อะไรนะ
ประตูชัด
กระตรุชัด
รูครับ
เนอะเจ้าของภาษามาเองคำนี้อยากมีผัวเอา
โดยตรง
คุณแม่
กำลังใจ
จังเมียนประได
จังเมียนประได ไม่
จังเมียนประไดแปลว่าฉันอยากมีผัวเจ๊เบนยอม
สวัสดี วันนี้นะคะชมพู่อาริยานะคะเบนเซ่นะคะขออนุญาตปิดจีก่อน
อุ้ย
น่ากินอะ
มีสองไส้ แบบยั่ว
ไม่พูดเยอะค่ะใส่ปากค่ะใส่ปาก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 ปัวปัว
ของมะพร้าวแล้วกัน
ปัวปัว
ไหนสุโชว์
ปัว นั่น
อันนี้มะพร้าวของ
พูดไปดิอันเนี้ยมะพร้าวอันนี้สังขยา
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ไส้
อันนี้ไส้เค็ม
แปลกไปค่ะกินเดี๋ยวอีตันไม่ต้อง ตัน
ยิ่งกว่าชีสบอลน่ะ นี่ถ้าทำเสร็จใหม่ๆนี่ยืดจนแขนไปถึงนู่นเลยกอโจด
ไม่
ก็โจทย์คืออะไรก่อนก็ดูเขาไม่รู้บางทีอะ
ก็โจทย์
กอไผ่ชนิดหนึ่ง
เออ
ยั่วมาก
อร่อยไหมอันนี้ไส้เค็ม
อร่อยสิ
ป้าไหมคะ อ่ะอิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปนี่ ไหนบอกว่าจะพามาหาปลา
ไป
เขาบอกว่าวันนี้เขาก่อไฟไว้ให้เราแล้ว
อ้าว เซอร์เวย์ก่อน
ใช่ไหม
ให้เราเตรียมปลาไปเลย
เตรียมปลาหมายถึงว่าไปซื้อ
ถูกต้อง ไม่ใช่
หลับจุบเลงอูงจ้ะ
ใช่เราต้องจับเอง
มาไปเร็วๆ
ปลา
ได้
พร้อมหรือยัง
อยากจะพร้อมอ่ะแต่แบบอยากจะพร้อมแต่แบบมึง
ไป ไม่เป็นไร
เอาจริงไหม
เราอย่ากลัวแดด
อีโซ เอาตรงถามจริง ไปไหม มึงไปก่อนเลย ว้าว โซมึงทำอะไร มึงทำอะไรโซ
มันไม่ใช่ทางลง
เอา
มันเป็นบันไดเลื่อนหรือเปล่านี่
เฮ้ยระวังมันลื่นเดินตรงเนี้ยมันเป็นดูทางมันดิ
เดี๋ยวขออนุญาตใส่รองเท้าก่อนหนึ่ง
ลงดีๆ
อย่าไปกลัวแดด
อย่าไปกลัวแดดหน้าไม่เอาล้มหรอ
โอ้ย
ร้อน ระหว่างการเดินน่ะ
นี่แค่นี้ไม่พอร้อนหรอก้
ไม่ได อย่าไปกลัวแดด
อย่าไปกลัวแดดอย่าไปกลัวดำ
เพราะว่าเรา
เพราะว่าเรามีอะไร เพราะว่าเรามีร่ม
ไม่อยากจะบอก ไป
รันเวย์ถูกต้อง
I run the road go I run the road go โว้ย หน้าแหก ไป run the road go เต้นยังไง
อันนี้มันจะถึงบ่อที่เขาจะให้เรามาจับปลายังเนี่ย
นู่นจ้ะนู่นจ้ะใกล้แล้วบอกเลยตรงนั้นแหละ อุ้ยมึง
ใกล้แล้วแต่นี้เราเดินมาครึ่งวันแล้วยังไม่ถึงเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเราเพราะว่าเรามีสุภาพบุรุษจุฑาเทพมาอยู่กับเรา
ร้อนน่ะ ใช่ เราเป็นอะไรไปเขาก็จะวิ่งหนีเราก่อน
ใช่อุ้มเรา
เขาจะวิ่งไปตามชาวบ้านให้มาช่วย
จริงๆมึง
อุ้ยบ่อเนี้ยเหรอ
นี่ละน้อง
ไหน
นี่ละซาลง
น้องนีลา
น้องนี่ล่ะเดี๋ยวต้องขึ้นซับไตเติลด้วย
ใช่
มองนี่เลยบอกคะ
ใช่แล้วทำไมมันมีใบอะไรเยอะแยะมากมายเลย
อันนั้นไม่น่าเป็นปัญหา
ใช่ไหมแล้วมันลึกไหมอ่ะ
ปัญหาอยู่ที่เราต้องจับปลายังไง
ไม่ฉันมีตัวช่วยจ้ะ เดี๋ยววันนี้จะแสดงอภินิหารโชว์ตรง
ไป เตรียมพร้อม
ไปเลยไป เดี๋ยวกูตามไปก่อนงั้นกูก่อนเลยนะ เลยมึงลึกไม่ได้
ได้ไหม
ทีแรก
ได้
จับแหแบ่งแห
แบ่งแห่
แล้วก็ดึงขึ้นวัดแห ให้มันพอดีกับศอก
แห่แน่นแห่แน่นมากอะมึง
ไม่นี่แหอยู่นี่
อันนี้บ่แม่น
นิดหนึ่ง
แล้วก็แบ่งออกแบบนี้
เยอะงี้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 
ถนัดขวาบ่ ถนัดขวาบ่
เจเจถนัดทางไหนขวา
ขวาแล้วเบี่ยงซ้ายนิดนึงเฮ้ย
แล้ว ก็แบ่ง แล้วก็เอาศอก งัดไว้ งัดไว้
เฮ้ย
บ่ให้มันหลุดงัดไว้ แล้วก็แบ่งมองนี่
เธอทำไมแบ่งเยอะจัง
เอาเฮาสิจับเด้นี่แบ่งไว้แล้วนี่เอาแค่นี้
เราจะจับนะ
เราจะจับแล้ว
นี่
แปลไทยเป็นไทยอีกที
เห็นบ่ ไอ้แหมันอ้าปากแบบนี้ เฮาก็แค่ดึงขึ้น
โธ่
แล้วเราต้องอ้าปากกระแหไหม
เราจะว่าไหม
ไม่อะนี่เห็นไหมนี่แบบนี้
โอเค
เอาตรงไหม
พร้อมแล้วนี่
เธอทำเลยแล้วก็เดี๋ยวเธอทำก่อนรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวนี้ทำตามรอบสอง
ได้
ไม่แต่ว่า
แกงออกก่อน
แก
เวียง
ว่งก่อนอ่ะเวียงแล้วบ๊อบ
เวียง
เทสก่อนอย่าไปถึงรอบนั้น
ไม่ได้เวียงแรงขนาดนั้นเอาแค่
เอาแค่หน้าหลังหน้าหลัง
พร้อม
อีโจมึงมาทำเองไหม
ครับ
ความหวังอยู่ที่เจละ
นี่ไง ก็แค่แบ่งออก
ได้ ตอนแรกปุ๊บสาว1 2 3
ตอนนี้3 ทีละ
แล้วก็
3 ทีแล้วก็นี้
แบ่งเสร็จแล้วก็ขึ้นศอกเลย
กางแขนกางแขน
ขึ้นศอก
ยังไม่นะ
ขึ้นศอกแบบนี้
ขึ้นศอกนี้
แล้วก็ปล่อยมือฝั่งนี้ปล่อยให้มันหย่อน
ปล่อยมือ
แล้วก็จับตรงนี้
จับ
มันจะมีตรงนี้เท่ากันใช่ไหม
มือซ้ายมือซ้าย
ตรงนี้มันจะ
เกต
ลองทำ
ไม่เท่ากัน ดูก่อน
เกต
จับนี่ดึง ดึงมาแบ่งมาให้มันครึ่งนึง
ครึ่งเดียว
ไอตัวนี้ตัวใช้ตีนนี้
เราต้องใช้ระบบ
ใช้ตีนิดนึง
ไม่ใช่นะ
เป็นระบบฟุตเบรก
ไม่ใช่
ระบบฟุต
แล้วก็เห็นมันนี้
เบรก แต่ตอนนี้แบบแห่ออร่ามาก
แกจังมาก
ใส่นี้
โอ้ยว่าแม่นแห
นี่ ดูทีนี้เป็นแบบนี้แล้ว
แน่นมาก
ทีนี้เตรียมตัว เอาละดูนะเห็นไหมนี่
ไปเลยเธอทำให้ดูเลย
จั บแค่นี้
ได้
แล้วก็หว่าน
ว่า
มาความหวังของหมู่บ้านเรามาแล้ว
หวาน
หว่าน
เฮ้ย
แค่นี้ เออ
กูบอกเลย20ตัวจากทีเดียว
เตรียมเลย
ซ้อมก่อน1 2
แล้วก็เวียงเออ
อุ้ย ได้
ได้อยู่
เพียงใส่อีตุมตาม
เหี้ย
เราต้องถอยห่าง
เมื่อยแขนอ่ะ
ๆมาพร้อม
ไปดีมากท่าสวย ไป ดีมาก ท่าสวย
ได้คนได้คน
อีชอ
เจ๊ได้ปลาไหม
ไปงุ้มไปงุ้มไปไง
มึงไปเอา
มาจับ ได้ปลาไหม
มึง
มึงเนี่ยป่า
กูมั่นใจมากกูมั่นได้ยกยกยกได้ตอดตอดตอด
ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย มันตอดมือแล้วมันตอดมือแล้ว
ตอดตอดแล้ว
มันจับเอาคู่ถังมาอ้าว
โจตีนกูค่ะตีนกู เหี้ย
ช่วยด้วยไม่ได้
อุ้ยมึงไม้อุ๊บ
ไม่ต่ำปี ไม่ต่ำปีน้อง
อุ้ยมึง
เฮ้ยดูดีๆมีไหม
ถ้ามีงู พี่ฝักบัว
ตุมตามมึงมองใหญ่เลยเนาะ
ไม่มีใครยันบูชาไม่เคยมีใครยันค่ะเลย
เขาขึ้นมาแล้วมันก็
ล้างบ้างดีกว่า
เขาขึ้นมาแล้วมันก็ยังมองตามเนาะ
ผ่านภารกิจมาทั้งวันแล้วเบนซ์ขอเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ juajung ในการดูแลบำรุงผิวในครั้งนี้ผลิตภัณฑ์ของ juajung นะคะก็ประกอบไปด้วย สครับสตรอเบอรี่เซรั่มบลูเบอรี่และหัวเชื้อเข้มข้นกลูต้า สนใจสามารถสั่งซื้อและสอบถามได้ที่ Facebook Line ที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ
เป็นไงคะเจ๊วันนี้สมอารมณ์หมายไหม
คุณรู้สึกว่ามันทำได้ดีกว่านี้แล้วก็แรงกว่านี้แต่นี่คือธรรมชาติ
อันนี้จะธรรมชาติเกินไปไหมท่านผู้ชมคะถ้ารอบหน้าอยากให้เราสอง
ไม่ได้เลยอยากแต่จะละเนาะ
อยากแต่จะทำไง
อยากแต่จะทำ
ถ้ารอบหน้าอยากให้เราสองคนไปทำอะไรคอมเมนต์มาเลยนะคะ
คอมเมนต์มาเลยจ้า
และก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะตรงนี้ตรงนี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้อย่ามาอีก อยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลยเจเบนกับน้องสุเดี๋ยวพวกเราจะไปทำให้ดูเลยค่ะว่าสาวไฮโซอย่างเราเนี่ยยังไงก็ทำได้เพราะว่าเราเนี่ยอยากแต่จะทำ
อยากแต่จะทำ
อยาก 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 อยากแต่จะทำ